แม่นหยังมาหลายแท้นี่อุยุอะยะอยู่นี่เบิ่ง
เก็บผ้า
กองเต็มอยู่นี่แฮะ
<laughs> เก็บผ้า
สิไปไสไปหาตาหายายติ
บ้าโอ้ยกระเป๋าหน่อยโพดไปหาตังค์ใหญ่
บ่พอแม่นบ่
บ่พอบ่พอ้ยังบ่ถึงยังบ่ถึง
โอ นึกว่า นึกว่าสิได้ไปหาตากับยายแล้วแหม
ว่า
แล้วสิไปไสเก็บผ้าใส่กระเป๋า
ไปกรีก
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 เอ้าบ่เรียนติคือได้ไป
ตอนนี้หนูหยุดอาทิตย์หนึ่งอีกแล้ว
หยุดอาทิตย์หนึ่งอีกแล้วโอ้เรียนไปก็หยุดไป
หยุดอีกแล้ว
เรียนมาจักเดือน เรียนมาเดือนหนึ่งแล้วก็หยุดอีกแล้วเดือนหนึ่ง
เอ่อฮอดเดือนหนึ่งอยู่บ่
หลังปีใหม่แม่นบ่
อืม
อืม เอ้าสิไปมื้อใด
ไปมื้ออื่น
ไปมื้ออื่นโธ่
เวลาผ่านไวไว
ว่าผ่านไวเนาะ
ไวอีหลี
ไปหยังไปกรีกน่ะ
ไปทำบุญให้ปู่ค่ะ
เฮ็ดบุญให้ปู่
แม่น
เอ้าฝรั่งก็เฮ็ดบุญอยู่ติ
ก็บุญฝรั่งกับบุญไทยมันก็บ่คือกัน
เฮ็ดจั่งใดบุญฝรั่งมันเป็นจั่งใดบุญฝรั่ง
บุญฝรั่งก็ <laughs> เข้าโบสถ์
เออ
แล้วก็ฟังเอ่อ ฟังบอกภาษากรีกเดี๋ยวแม่ค่อยไปเอิ้นแปลเด้อ
เออ
ไปฟังปะป๊าเหมือนเขาแบบก็สวดมนต์ของเขาก็แบบเว้าของเขาไปนะ
เออ คือพระสวดบ้านเรานี่บ่
แม่น
โอ้มีวงดนตรีมีอั่นอิหยังมาเล่นบ่
บ่มีบ่ได้สนุกสนานปานนั้น <laughs> คืออยู่ไทย
บ่ อ๋อ ครบรอบจักปีเฮ็ดบุญให้ปู่
สาม
ครบรอบสามปี ตั้งแต่ปู่เสียหนูบ่เคยเฮ็ดบ่เคยไปเลยแม่นบ่
บ่ ไปลงศพรอบเดียว
อืม
พอได้ไปอัน
ไปหลุมศพรอบเดียว ตั้งแต่ปีก่อนเนาะเราไปบ้านย่าแม่นบ่
สองปีเนาะ
ปีก่อน
สอง
ปีก่อนเราไปกรีก
แม่นแต่ไม่เออสามปีตัว
อืมนั่นล่ะ
เพราะว่า
ปู่เสียครบสามปีปู่เสียหนูก็บ่อยู่
แม่น เพราะหนูหนูเรียนออนไลน์ตอนนั้นนะ
มี อืม หนูเรียนหนังสือมีแต่พ่อไป เพราะตอนนั้นเป็นโควิดพร้อมตอนปู่เสียช่วงโควิดพร้อม
ใช่ไปไปหลายคนบ่ค่อยได้
อืม เอาเว้าเรื่องเฮ็ดบุญต่อ
ก็มันก็บ่ได้แบบ สดสันสนุกสนานคืออยู่ไทยนะ
อืม แต่ว่าคันว่าเฮ็ดบุญอยู่ไทยม่วนกุ๊บเดะ
มันกุ๊บอีหลีรถแห่มาเต้นกันอยู่
<laughs> เต้นเทิงรถแห่เทิงเหล้าเทิงอั่นอิหยังว่าติกินพากันกินก็ดื่มเมาอีหลากอีเลียแม่นบ่
หมด ม่วนกุ๊บอยู่ไทย
เออ แต่ของฝรั่งก็เฮ็ดแต่ว่าก็คือสิเป็นครอบครัว
มากที่สุด
เฮ็ดพิธีเฮ็ดหยังแล้วแล้วก็คือสิไปนั่งกินข้าวกันธรรมดาแม่นบ่
แม่น
อืม
แต่นั่งกินข้าวก็เว้าสนุกกันไปก็คือบ่มีหยังเกิดขึ้นนะ
บ่มีหยัง
แม่น
บ่ได้จัดใหญ่ใหญ่คืออยู่ไทยแม่นบ่
บ่ บ่
โอ้ ดีใจหมดเว้ยว่าแม่นสิได้ไปหาตากับยายแหม ดีใจบ่
ที่ไทย
คันคันเปลี่ยนจากเก็บผ้าไปบ้านย่านี่ เปลี่ยนจากไปไทยนี่
กระเป๋าบักใหญ่
กระเป๋าบักใหญ่ อาการสิเป็นจั่งใดเก็บไปบ้านตา ไปหาตากับยายไป
ก็ ก็ดีใจทั้งสองเพราะว่า
บ่อาการสิเป็นจั่งใดแบบ บ่ได้ว่าบ่ดีใจเดะ หมายถึงอาการเก็บผ้าไปไทยสิเป็นจั่งใด
มันสนุกสนานจั่งใดก็บ่รู้เพราะมันมันได้หยุดเรียนนานแหมอันนี้หยุดอาทิตย์เดียวหนึ่ง
อืม อืม เทิงอยากไปพร้อมก็ว่าโลด ฮะ แม่นบ่
อยากไปเมิดนั่นละ
เออ อยากไปหมดก็ได้เออ
ว่าแต่ได้ไป
ว่าแต่ได้ไปแม่นบ่
แม่น
อ้อมักเลาะเว้ยเพิ่นนี่ บ่อยู่บ่เซา
ที่ชมพูของแม่หรือของหนู
เอาไปผู้ใดสิใส่ล่ะหนูว่า เสื้อไผเอาถามก่อน เสื้อแม่ แต่ว่าผู้ใดใส่ แต่ซื้อมาแม่ทันได้ใส่จักเทื่อไปตัวนี้
หนูใส่สองเทื่อแล้ว
แม่ทันได้ใส่จักเทื่อไปแม่ถาม
หนูหนูน่ะใส่สองเทื่อแล้ว
เออ เอา ไปมื้ออื่นเนาะ ไปแต่เช้าเนาะล่ะเนาะ ไปแต่เช้าก็ไปฮอดบ่ายๆถ้างั้นก็เจอกันที่ประเทศ กรีกนะจ๊ะ